เป็นเบิ่งไป
สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามา ชมคอกควายของพ่อสมพงษ์นะครับ พี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ้งนะครับ มีเปิดราคานะครับพี่น้องผู้ใดสนใจไปคุ้มฝูงนะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบนะครับ
พอซื้อสมพงษ์ป่าประแพร่นะครับบ้านหนองไห้ตำบลหนองไห้อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
อันนี้กล้วยเผือกตัวนี้เป็นกล้วยผูนะครับ
<laughs> ลุกลุกลุก
ลุกลุกลุก หูโคตรถ่ายง่ายนะตาดีเขาดี อยากคอยออกไปมันหลายโตครับพี่นี่
นี่นะครับ หลายตัวนะครับ
กล้วยเผือกอยู่นี่สองโตแล้วก็กล้วยผูแล้วก็กล้วยดำอีกกล้วยผูอีกนะครับ
มีควายผู นะครับเผือก2ตัวดำตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยแบ่งออกนะครับพี่น้อง
แบ่งออกจากโตนึง
ผู้ใดสนใจไปคุ้มฝูงไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะพี่น้องทับน้ำบาน
มีขุนฝูงนะครับ
เชื่องนะครับ
เที่ยงกินยาดี
ขี่ได้นะครับพี่น้อง
ที่ได้ เขางาม
เขางามนะ
เพิ่งถ่ายงามครับถ่ายไง
ไข่งามนะพี่น้องไข่2ใบซ้ำกันเลยนะครับ
นะฮะ
โยโย่
เดี๋ยวดูเดี๋ยว ข้าเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้า
มัน อยากเล่นนะครับพี่น้อง
มาอยากไปเล่นลงน้ำเพิ่นเคยลงน้ำทุกมือเวลานี่
<laughs> อ๋อ
เคยลงน้ำเลยอยากลงน้ำ เอาออกมาคิดว่าจะได้ลงน้ำ
นี่นะพี่น้อง พอเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าจะเปิด55ครับต่อรองได้นิดน้อยครับ
ฮะ ปล่อยเลยก็ได้ครับพ่อ55นะครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ้งนะครับพี่น้อง
มาเบิ่งทักมาครับ
ควายสมบูรณ์นะครับอยู่นี่ สมบูรณ์นะครับเรื่อง ดูแลทายพยาธิ
ตลอด
บำรุงตลอดนะครับพี่น้อง ลองเข้ามาเบิ้งนะครับ
อยากได้ไปคุ้มผมโอ้โหครับผมยังเสียดายอยู่เพราะว่ามันหลายโตครับ
โอ้ <laughs> หลายเถอะ
แต่ว่า กล้วยผูหลายโตมันก็
เดี๋ยวมันสิตำกันนะพี่น้องใหญ่ขึ้น
เอาไว้อยู่ กับกล้วยดำตัวนั้นครับ
โอ้สี
อยากนอนตมเลย
เผือก งามนะครับเนี่ย
เคยลงน้ำ
ควาย สมบูรณ์ดีนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับนี่
นี่ก็ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ
ตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไป
สนใจผมมาเบิ้งเอาครับ
นะฮะเขามาเบิ้งนะพี่น้อง
สถานบ่มีกาดงกาดำครับ ใสปิ้งเลยกล้วยตัวนี้
ผิวใสบ่มีกาเล่นมาหรอผิว
มีกาเลย ใช่นี่ไฟลายดีเป็นอย่างครับ ปันหมู
ไทยเนื้อมัดกำเนื้อดีนะพี่น้อง
กล้ วยสีใหญ่ครับอยู่ครับกล้วยสีใหญ่เป็นหนาครับอยู่ กล้วยตัวนี้เพิ่งได้ประมาณ2เนาะ
ประมาณ 2 ปีนะครับ2 ปี
2 กว่า 2 แน่ๆนี่แหละเกินไปได้
นะครับ
ไข่ใหญ่ดี
สะอ่อนนะพี่น้อง โอ้ไข่ใหญ่ดีนะพี่น้อง
ไข่ใหญ่
อ่ะนอนแล้ว
นอนแล้วครับบัดนี้เพิ่นเคยลงนอนน้ำ
ไป อ๋อ <laughs> เหยียกคักเหยียกซ้ายเหยียกขวาแล้วเพิ่น
ไปลงน้ำบ่
ไปหมอกว่าพาอ้ายไปลงน้ำพุ่นนะ
ไปลงน้ำออกไป
นี่นะพี่น้องนี่ก็อีกโต
แดดฮ้อน
พ่อเขาเป็นควายอยู่ฝูงของไอพ่นนะครับพี่น้องเสียพ่นสระบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าโม่นะครับพี่น้องเจ้าโม่ของไอพ่นนะครับ
ตัวนี้ 8-9 เดือนครับผม
ตัวนี้9 เดือนนะครับ ลูกเจ้าโม่นะครับแม่เขาก็ได้มาจากไอพ่นละนะครับพี่น้อง
ตัวนั้นบ่ปล่อยเลยครับตัวนั้น
<laughs> ตัวนั้น
กล้วยเพิ่ง8 เดือน 9 เดือน
ว่าตัวนี้บ่ทันได้ปล่อยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้สายหมอกสายหมอกนี่ กำลัง
มา ต้องเล่นกันนะครับ ไปเร็วไปเร็ว
ลุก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 พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
หยอกกันโดนๆได้ออกมานะครับ ไอ้กับน้อง
กับน้องหยอกกันโอ้ยเล่น
ไปไป
กันดีเป็นหยังไปลูกไป ไปไป อาบน้ำไป
ไปเร็วไปเร็วพี่นะพี่น้อง
แดดร้อนอาบน้ำ
อยู่ในคอก ตัวนี้กะ ลูกแก้วขวัญว่าตัวนี้
ลูกแก้วขวัญ
ลูกแก้วขวัญนะครับพี่น้อง
สาวแก้วขวัญมีเก้าขวัญเลย
เป็นควายเก้าขวัญนะครับ มีเก้าขวัญนะครับ กระดูกแข้งขาสูงยาวดีนะครับพี่น้อง ไปไปไป
ไปอาบน้ำไปไป ไปอาบน้ำไป
มีควายดอนนะครับพี่น้องอยู่นี่ สาวแก้วนะครับสูงยาวนะพี่น้อง
มาลูกมา รับเชิญตัว
ไปไป อันนี้แม่เขานะพี่น้อง
มาเร็ว
กะ สะอ่อนนะพี่น้องควายดอนนะครับ
มาเร็วลูกมา
ไปไป
แจ้งหางส่วนแจ้งหางกี่ตรงด้วยเพิ่นมัน
<laughs>
เขา
นะครับ ไปเร็ว <laughs> ไปอาบน้ำแม่
เปีย เออ มีเพชรกับแม่สีดำไปแล้วกันหมดทั้งสาม
อ๋อ
ไปมาเพชรเป็นลูกเนี่ยบัดนี้
นี่ <laughs>
เออ
นี่นะพี่น้อง
เป็นลูกสีดำแล้วเพชร ลูก
สะอ่อนนะครับ
มาลูกนะ
มาแล้วมาแล้วนะครับมาชม
มาลิ
นางเอกของคอกอีกตัวนะพี่น้อง
ลูกนะ อันนี้แม่มะลินะครับ แม่มะลิ
แม่มะลินะครับ
แม่มะลิ
ตัวนี้ได้มาจากนครนายกนะครับพี่น้อง
จากตอนนี้ท้องแล้วนะครับตอนนี้ท้องแล้ว
ท้องกับตัวใดครับพ่อ
ตอนนี้ท้องกล้องสยามครับ
จักเดือนแล้วครับ
ตอนกล้องรู้สึกว่าจะได้ 5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนนะครับพี่น้อง สูงเท่าใดแล้วครับพ่อ
นี่แม่นี่143แล้วครับ143
ประมาณนะครับพี่น้อง 143นะครับ
ประมาณ
สาวท้องแรกนะครับ
ช่องแรก
อู้ใหญ่นะพี่น้องลูกเขาทองและใหญ่คัก
ยังเต็มดีครับกินดี เมืองครับถ่ายดีนะ เอาดี โอ้นะครับเชื่อง
ตัวนี้เป็นลูกของ เดี๋ยวผมนึกก่อน พอซื้อ อย่างน้อยอยู่นครนายกนะครับเป็นควายมาจาก นึกซื้อบ่ออก พอดีนะครับพอตัวนี้พอดีนะครับเป็นสายดี นะครับ พออันซื้ออย่างก็พอจำได้บ่
จำอะไรคือกัน
ผมก็ลืม
หมอเป็นผู้พาไปซื้อเนาะพอ
ครับ
จำอะไรคือกัน
ผม คิดบ่ออกว่าพอมัน อยู่นครนายกคนอุทัยซื้อกลับไปคุ้มฝูงแล้วนะพี่น้อง ให้ลูกดีดีนะครับ ควายเผือก140นี่ก็ถือว่าหายากนะพี่น้อง
ยากครับ
ตัวนี้ก็เลี้ยง ไปยักหน่อย
แม่สาวท้องแรก
สาวท้องแรกนะครับท้องบักไงนะครับ
เชื่อง ไง อ้างดี
ส่วนหอดลูก3ลูก4ก็สิบ่140กลางๆไปปลายๆอยู่บ่นะครับพี่น้อง
กำลัง
แต่ว่าเมียเขาเป็นสายอุทัยแน่นอนครับ ตัวนี้
เชื่อง ดี
เชื่องนะครับ
ไอ้ลาดตรง กินยาอาบน้ำกินยานอนจ้ะ
ไปนะครับไปนอนน้ำนะครับพี่น้อง
น้ำ
โอ้สะออนนะพี่น้องควายสาวทองแรกได้ซ้ำนี่ก็ ถือว่าสมบูรณ์คักนะครับ ไปนะครับพี่น้องเบิ่งบ่งนอนน้ำเพิ่นนะครับ หางพ่วงสวยนะครับ
เลี้ยงปลา เรียนมันคนละตัวนะครับ มาขึ้นมา เขาอยากมา
โอ้น้ำเต็มเลยนะพี่น้อง นอนน้ำนะครับ
เลย ลงอีกลงอีก เออนอน
แช่น้ำ โอ้ แต่เย็นน้ำเต็มสระ
เชื่องกล้วยแม่นี่เชื่องครับ
อ๋อ
อาบได้ถูได้หยอกได้นะครับเดี๋ยว แห้งเขาได้อาบน้ำเขาจะเย็นเขาจะมีแห้งเนาะ
ครับ
เอามาลึกๆก็นี่ถูกไหมลึกๆก็นี่เลย
<laughs> ลงไปอีกลงไปอีก
ลงตัวเดียวย่านเลย
<laughs>
ลงมาลงมาลงมาพี่ลงมาพี่
นี่นะครับ
มาลึกไหม พี่ ลึกๆพี่ ลงมันมาปูดเลย ลงไปก็นี่มัน ขึ้นมาได้ห้อง
โอ้สะอ่อนนะพี่น้องนี่ก็กิจวัตรประจำวัน
ตลอดประจำวัน
เอาควายนอนน้ำนะครับ
หายแล้วกันพามาอาบน้ำที่เข้านี่แหละครับ ปู อาบน้ำสักกันอาบน้ำสักกัน
สะอ่อนนะพี่น้อง ถือว่า ตำบลนี่ก็ถือว่าควายเผือกหลายแล้วนะพี่น้องคอกนี่นะครับ
ว่าขี่ใช่แล้วมัน
<laughs> อึบ ผมก็ลงน้ำลึกนะครับ
หอยหลายเลย <laughs> แต่หอยจุ๊บเลย
ปีกว่าไปพอเลี้ยงมา
ปี ประมาณปี2 เดือน
ปี2 เดือนนะครับ มิถุนาบ่ครับเรื่อง
มิถุนา เริ่มมิถุนา
กรกฎา มิถุนากรกฎาสิงหาปี2 เดือน
ปี2 เดือน
นะครับ
ปี2 เดือนได้ลูกละ2 ตัว
<laughs> ได้ลูกละ2 ตัว
ได้ลูกมาเกิดอยู่กับนี่ละ2 ตัว อาบน้ำพักป่วยกิจวัตรประจำวันนี้เท่านี้นะครับ เย็นลูกไม่ท้องเย็น
โอ้รอลุ่นนะครับพี่น้องตัวนี้น่าติดตามนะครับลูก ทองกับก้องสยาม ก้องสยามก็ถือว่าเป็น ควายน่าติดตามอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง แม่เขากับเขาเปิดดีเจอพ่อสายเขาเพื่อน
เอาจังน้อยจังน้อยนั่นแหละเอา เจ๊กี่ยูพีเดี๋ยวทางลงทางลงทางลง ต้องส้นต้องห้านไม่ดีตลอด
นี่ครับพี่น้อง
คอยได้อ่าน
เอา ขั้นวะนะครับ
พอไปพอไปดินเข่าตามา
ไม่แท่งตา
ไปลูกไปไปล่าง
ไปแล้วไปแล้ว
ล่างนะ เชื่องนะอยู่นี่เชื่อง
ค่อยหูนะครับอยู่นี่ เป็นน้ำผู้เลี้ยงนะครับ ไปคอกไหนนี่เบิ้งรถขั้นค่อยหูแสดงว่าผู้เลี้ยง เอาใจใส่ดี ดูแลดีนะครับ มีเวลาเล่นน้ำ ขั้นไปคอกใดแล้ว เข้าใกล้บ่ได้แสดงว่า บ่ค่อยได้เล่นน้ำควายนะครับ
โอ้อยู่นี่ ทำจึงนอนไผนอนมันนะครับ
<laughs>
คนไปนอนคุยจังได้นอนนะครับมืด กางมุ้งให้เรียบร้อยจังได้
ถ่ายว่ะ ถ่ายส่ง
ยืนนิ่งนี่
ยืนนิ่งโอ้หลังเป็นแผ่นเลยนะพี่น้อง
หลังเป็นแผ่นเลย
หลังปีวะครับ
แต่มันรุ่นลูกมันเท่าไหร่ต้น
<laughs>
ตัวแม่นี่ก็โอ้ย ดีใจมาก
เลยตัวเมียนี่คักเลยนะครับเนี่ย
ไปลูกไป ขึ้นยาวเลย
ไป เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรแปะไว้ให้นะครับ นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
แดดบ่เป็นบ่เล็บมาได้มื้อนี้